หลายคนถามว่าทีมงานพี่พรคืออะไร ทีมงานพี่พรคือทีมงานที่สร้างมาจากชายผมแดงคนหนึ่ง ซึ่งเขามีชื่อว่าพี่พร ซึ่งทีมงานพี่พรได้ถูกสร้างขึ้นในปี 2023 และหลายคนเข้าใจผิดว่าทีมงานพี่พรเป็นแก๊งนักเลง แต่นั่นเป็นการเข้าใจผิด เพราะทีมงานพี่พรสร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่ต้องการจะไปต่อยไปตีใคร พวกเขาแค่ต้องการความสนุกสนาน และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือเขื่อนเซกือ หรือที่คนไทยเรียกว่าเขื่อนพุ่มหลี ซึ่งเขื่อนเซกือเป็นที่นิยมถ่ายคลิปของทีมงานพี่พร แต่บางคนก็จะไม่ได้ไป เพราะว่าไปทำงานที่ไทยหมดแล้ว ยังเหลืออีกสองสามคนที่ยังอยู่ที่ลาว ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือแฟนพี่พรที่ชอบงอนชอบเครียด แต่ก็น่ารัก ทีมงานพี่พรไม่ใช่ทรงช่างหรือทรงเอ แต่เป็นทรงสเปคของผู้หญิงหลายๆ คน ฝากเอาไว้ให้คิด ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือคนที่ไปไทย และพวกเขาจะกลับมาในปี 2026